พูดถึงเรื่องของดันทุรังเนี่ยนะฮะก็ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับปกมติชนอันนี้คือมันเป็นภาพซึ่งสะท้อนถึงความไม่เหมาะสมในเรื่องของกิริยามารยาท จริงๆแล้วสมัยวัยเด็กเราก็ได้รับการสอนกันนะฮะว่าเวลาไหว้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หรือเวลาไหว้บรรพบุรุษหรือเวลาไหว้พระผู้เป็นเจ้าหรือเวลาไหว้พระเวลาไหว้คนเวลาไหว้ผู้ใหญ่เวลารับไหว้เนี่ยมือมันต้องอยู่ตรงไหนแน่นอนการก้มกราบหัวหน้าพรรคการเมือง มันเป็นเรื่องซึ่งทำกันแบบคืออันนี้มันเวอร์มาก แล้วมันเวอร์แล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ อายุอานามก็เท่ากันฮะ คือถ้าจะไหว้เพราะความอาวุโสหรือไหว้เพราะว่าเรื่องของการได้รับการอุปการะ เลี้ยงดูมาระดับมีบุญคุณล้นพ้นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหม กรุงศรีวิไลเนี่ยเขาก็เป็นตำนานในวงการการแสดงมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีใครรู้จักบิ๊กป้อมเลยอะ กรุงศรีวิไลนี่มีตำนานในวงการนักแสดงมาตั้งแต่บิ๊กป้อมยังไม่ติดนายพันเลยมั้ง เพราะฉะนั้นสำหรับผมนี่เป็นภาพซึ่งสะท้อนความไม่เหมาะสมนะผมไม่ต้องการวิเคราะห์เรื่องการเมืองกับไอ้ปกนี้นะเพราะว่ามันไม่มีสาระอะไรมากนะ ทุกคนก็รู้ว่า3ปอเขารักกันดีอยู่แล้วนะฮะแล้วคนอื่นซึ่งอยู่ข้างนอกแล้วคิดว่า3ปอแตกกันแล้วก็จะมา favor นักการเมืองก่อนก็ฝันไปเหอะฮะชาติหน้าฮะ เอาล่ะอย่างไรก็ดีนะครับการเมืองที่เดินตามผู้นำซึ่งโลเลผมไม่ได้ว่าใครโลเลนะแต่ว่าคุณอยากจะได้สูตร100คุณอยากจะได้สูตร500เนี่ยนะคุณก็ควรจะสรุปให้มันชัดๆตั้งแต่แรก แต่ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันคงจบแล้วเพราะว่ากรรมาธิการซึ่งรับผิดชอบในการร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาเตรียมมาตราต่างๆตั้งแต่ 23 ลงมาเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครบแล้ว 9 มาตรามั้งซึ่งเขาได้รับการแก้ไขเพิ่มเติมเข้ามาและจะเสนอต่อการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นวันที่2หรือวันที่3เพราะฉะนั้นทั้งหมดนั้นจะจบลงสูตร500มาแน่ยกเว้นซะว่ากกต.ท้วงติงกลับมาแล้วรัฐสภามาแก้ตามกกต.เอาจริงๆไม่ว่าจะเป็น100หรือ500เนี่ยมันมีข้อแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเป็น500ก็จะมีพรรคจิ๋วแตกแบงค์พันออกมาเพื่อเก็บแต้มสสบัญชีรายชื่อพรรคขนาดกลางก็จะได้สสบัญชีรายชื่อน้อยลงพรรคซึ่งได้สสเขตเยอะก็จะได้บัญชีรายชื่อน้อยลงแต่ว่าถ้าเป็นสูตร500แล้วเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบยังโอเคฮะ ส่วนการถอยหลังลงคลองแบบที่เป็นบัตรเลือกตั้งใบเดียวไปเลยโดยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ปรากฏการณ์นั้นน่าจะเป็นเพียงปรากฏการณ์โยนหินถามทางเฉยๆว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยจะมีคนพร้อมสนับสนุนหรือไม่ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลเขาชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เอา กับการแก้รัฐธรรมนูญกลับไปเป็นบัตรใบเดียวเพราะฉะนั้นถ้าให้วิเคราะห์สถานการณ์โดยรวมทางการเมืองในวันนี้ในเรื่องของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะ มันก็คงจะจบลงที่บัตรเลือกตั้ง2ใบแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นสูตรหาร500แต่ถ้าเกิดจะกลับไปเป็นสูตรหาร100ก็เป็นไปได้ ในส่วนนั้นถ้าจะเป็นสูตรหาร100ก็คงจะต้องพึ่งพา การนำเรื่องกลับมาสู่รัฐสภาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าสูตรหาร500ถึงเวลาปฏิบัติแล้วมันไม่ work แล้วกกต.ก็จะแนะนำให้แก้ไขกลับมาอีกทีให้เป็นสูตร100หาร100สิ่งนั้นเป็นไปได้นะแต่ว่าไม่จำเป็นนะมันอยู่ที่การล็อบบี้กกต.ว่าให้เขาเอาอย่างไง